ຜູ້ສາວແມ່ນບໍ່?
ผู้สาวก็ได้
เออ
เดี๋ยวจัดให้
ว้าว
เอาแบบนมใหญ่ๆ เนาะ
ໂອ້
ກິນບໍ່?
ຂ້ອຍຢາກປ້ອນ.
ອີນີ້ກໍເປັນໃຈ.
ອ້າວ ຊິເປັນຫຍັງເນາະ? ຄົນເຂົາຮັກກັນຊິເປັນຫຍັງ? ເອົາ ຢູ່ຈັງຫວັດໃດເກາະ? ຮະ? ຢູ່ໃສເຈົ້າ?
ສຸລິນຈ້ະ.
ສຸລິນ? ໂອ້ ບ້ານຢູ່ໃສ?
สวัสดีครับ ผมແບກຶ ผมແບກຶ
ເຟດີຟາຍ ເອົາແຫວງແຫວງໂວ ເອົາແຫວງດູໂກ ເອົາແລ້ວບໍ່? โอ้ สวัสดีครับท่านผู้ชม ผมแบกือ คือตอนนี้ผมก็อยู่ที่สตู PT Music นะท่านผู้ชม คือตอนนี้แบบงานคอนเสิร์ตมันก็ยังไม่ได้ทัวร์ปานใด ผมก็เลยแบบรู้สึกแบบเปรี้ยวปาก อยากเหล้าขาว แล้วก็อยากตับหวาน อยากกินซอยจุ๊ ซอยจุ๊นี่ต้องคนนี้นะท่านผู้ชม เขาว่าแบบเขาแบบเป็นคนที่แบบชอบกินซอยจุ๊มากเลย คืออาจารย์อ๊อด หลอยซี่ และเฮียตั้ม หำตรง ผมรู้ข่าวว่าเขาอยู่แถวนี้ ผมก็จะลองโทรหาเขาเบิ่งนะว่าเขาอยู่แถวนี้บ่ เท่านี้เด้อครับ
โอเค เดี๋ยวผมกำลังออกไป
ตอนนี้ผมรู้สึกว่าผมรู้สึกอยากกินซอยจุ๊ที่ประเทศไทยมากเลย คุณจัดให้ผมได้ไหม
ถ้าคุณอยากสแต็ก เรามีให้หมดแหละ
ผมขอตับหวานที่แบบกำลังผ่าออกมาจากท้องงัวได้ไหม มันยังดิ้นๆ อยู่ ผมอยากกินแบบนั้น
ได้ เดี๋ยวผมหาให้ เดี๋ยวไปพ้อข้างทางแทงโลด
โอ้ แทง
ตับหมาดำกินดีกว่า ตับหมาดำ
ได้หมดนะ แล้วก็พาผู้สาวมาหน่อยนะ นมใหญ่ๆ จักสามสี่คน มีไหม
เจ้าลองคิดดูนะ ถ้าตับหมาดำกับขี้เพี้ยอ่อนๆ เนี่ย มันจะเป็นยังไง
โอ้ย แฮงคักแล้วนั่น เดี๋ยวผมจะรอคุณอยู่ที่นี่เด้อ
คุณข้ามมาไทยทั้งทีเราสิจัดให้หนักๆ เลย
ໂອເຄ ຜູ້ສາວແມ່ນບໍ່?
ผู้สาวก็ได้
เออ
เดี๋ยวจัดให้
ว้าว
เอาแบบนมใหญ่ๆ เนาะ
โอ้
แต่ว่ามันนมใหญ่ข้างเดียวได้ เอาอยู่บ่
อันนั้นมันมะเร็งแล้ว อันนั้นมันมะเร็งเต้านมแล้ว โอเค ผมจะรอคุณอยู่ที่นี่
หรือจะเอาแบบหกเต้า
เออ หก เอ๊ะ อันนั้นมันหมา
หมู หมู
โอ้ หมู โอเค โอเค ผมจะท่าคุณอยู่ที่นี่
คุณรอผมที่นั่นแหละ เดี๋ยว
โอเค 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 ฟ้าวมาเด้อ
โอเค
เดี๋ยวเขามาท่านผู้ชม เขาจะแหว่แทงท้องงัว แล้วก็เอาตับหวานงัว แล้วก็มีผู้สาวนมใหญ่ข้างหนึ่ง จะจัดมาให้ผม มะเร็งเต้านมว่าซั่น <laughs> เดี๋ยวเจอกัน เขามาฮอด โอ้ อันนี้คือควาย ไม่ต้องไปโฟกัส ท่านผู้ชม คือตอนนี้ทีมงานหลอยเซิง หรือว่าหลอยเราก็มาฮอดแล้วนะ ดู มื้อนี้ก็แบบคุ้นๆ นะ ปกติไม่ได้พาคนนี้มานำ แม่นบ่
หลายคน
หลายคนอีหลี
มีอยู่สามคน
ทุกคนน่าจะคุ้นหน้าคุ้นตาดีนะ คนนี้เขาเคยทำงานอยู่ช่องมาก่อน
ช่องคลอด
ปกติเขาบ่ได้มาป้วนเปี้ยนอยู่นี่นะ ปกติอยู่ในคุกเขาว่า
โอ้ย
ออกมาโดนแล้วบ่ครับ
ออกมาได้ประมาณสัก 7 ปีแล้วครับ
7 ปี คดี
พรากผู้เยาว์
พรากผู้เยาว์ โอ้ คดีเดียวกันกับโสภณา ท่านผู้ชม เห็นไหมนี่ เขาซื้อซอยจุ๊มาฝากผม
ไม่ใช่ซอยจุ๊นะนี่
มันคือหยังนี่
เนื้อหมาดำ
เนื้อหมาดำ ไว้ตายแล้ว ผมบ่กินหมา ถ้าเป็นแมวไคแน่ ປົກກະຕິກໍໄປກິນແຕ່ຢູ່ຮ້ານ พี่บอมพาไป ແຕ່ກໍບໍ່ແຊບ ແຕ່ກໍໄປກັບລາວຜູ້ສາວຫຼາຍຮ້ານນັ້ນ.
ຫວານເຢັນນີ້ ຫວານເຢັນ.
ອັນນີ້ຫວານເຢັນ ໂອ້ ກັດຖົງເລີຍແມ່ນບໍ່? ເຮີ້ຍ ຊອຍຈຸ ເສຍດາຍອາຈານອອດບໍ່ມານຳເນາະ.
ອາຈານອອດສາຍເປີດ.
ສາຍເປີດ.
ມື້ຄືນເປີດເຂົາ.
ໄປຕີເຂົາອີກແລ້ວ.
ຕີເຂົາ ມື້ນີ້ເມົານອກມາບໍ່ໄດ້ ຄິດຮອດລາວຢູ່ເດ້.
ໂອ້ ໄປເປີດເຂົາອາຈານອອດກໍເນາະ ບໍ່ເຫັນໜ້າອາຈານອອດຊ້ຳ. ນີ້ກໍເປັນເຫຼົ້າຂາວຢູ່ໄທທ່ານຜູ້ຊົມ 50 ດີກຣີ.
40.
40 ບໍ່ນີ້? 4 ບໍ່ນີ້? ໂອ້ ຄິດວ່າເລກ 5 40 ດີກຣີ. ບໍ່ເຄີຍກິນເຫຼົ້າໄທຈັກເທື່ອອີ່ຫຼີ. ເຫຼົ້າຂາວນີ້ບໍ່ເຄີຍກິນນະ.
ມີແກ້ວບໍ່? ເອົາໃສ່ຖ້ວຍບໍ່?
ໃສ່ຖ້ວຍ.
ລອງເບິ່ງ.
ເອົາໃສ່ຖ້ວຍເບິ່ງ.
ກໍຄັກຢູ່ເດ້ລະ.
ໂບກໃຫຍ່ໆ ໃຫຍ່ໆ ໃຫຍ່ໆເລີຍ.
ບໍ່ ຊີມຊື່ໆນະນີ້. ຊີມ.
ນັ້ນແຫຼະ.
ເອົາເຈົ້າຖິ່ນເຈົ້າຖານກ່ອນ. ເຮີ້ຍ ເປີດເຫຼົ້າຂາວ. ອັນມັນຍັງ ໂອ້ ສະເໜີກ່ອນເດີ ຊີມເຫຼົ້າຂາວກ່ອນ. ເຫຼົ້າຂາວໄທບໍ່ເຄີຍກິນຈັກເທື່ອ.
ກິນດຽວກັນບໍ່?
ກໍບໍ່ຄືກັນກັບຢູ່ບ້ານເດ້. ຢູ່ບ້ານເພາະວ່າເຂົາອາບນ້ຳຕະຫຼອດ ກິນໄມ່ເໝືອນກັນເລີຍ. ໂອ້ ຄົນລະກິນ. <laughs> ໂອ້ ໝາຍເຖິງກິນເຫຼົ້າ.
ໝາຍເຖິງກິນເຫຼົ້າຂາວ.
ໂອ້ ກິນເຫຼົ້າຢູ່ໄທ ຢູ່ລາວມັນຈະແບບກິນແຮງກວ່ານີ້ອີກ
ນະ.
ເອົາ ອັນນີ້ເບົາຫຼາຍ ກິນເບິດ 10 ຂວດຜູ້ດຽວກໍໄດ້ເດ້ນີ້. ເຫຼົ້າຫຼືມີແທ້ວ່າຄືບາດຄໍຄັກແທ້.
ເນີ້ຍ
ເມົາຢາກເປີດໄດ້ບັດນີ້ ຄືຈານອອດເລີຍໄດ໋ນີ້. ເອົາ
ປົກກະຕິ ປົກກະຕິຜົມບໍ່ເຄີຍກິນເລີຍ.
ບໍ່ເຄີຍກິນເຫຼົ້າແມ່ນບໍ່? ປົກກະຕິກິນແຕ່ພວກ
ຕັດເອົາເລີຍ.
ผมไม่เคยเห็น เกิดมาไม่เคยเห็น
ດຽວໃຫ້ຄາລະວະຄົນລະເຄິ່ງ. ເອົາ ຊິກິນບໍ່ກິນ?
ບໍ່ກິນເລີກໄດ໋.
ຄົນລະເຄິ່ງ.
ບໍ່ກິນເລີກ.
ຂໍນ້ຳແດ່.
ຂໍນ້ຳແດ່.
ເອົາໂລດນະ ເອົາໂລດນະ ສົດໂລດນະ ບາດໂລດ.
ເອົາ ກຶບ ກຶບ ເມົາແລ້ວຢ່າຕີກູເດີ. ຄົນລະເຄິ່ງນີ້.
โอ้มีโครงการคนละครึ่งอยู่ไทย
เฮ้ยเฮียกินไม่ได้ผมกินให้ก็ได้ถ้าเฮียกินไม่ได้นะ
แม่นครับ
นั่น
เพิ่นเป็นแพ้
แพ้เรา
แพ้เรา
เอาแพ้เรากินบ่ได้
โอ้ โอ้ยตายแล้ว
โอ้ยเฮีย
เอา เดี๋ยวเจ้าทายเดี๋ยวเจ้าสิบ่ได้กินได้บัดนี้เจ้าสิอยู่หลังกล้อง
โอ้ย
สดก่อน
มีโอกาสข่อยจะไปเล่นบ้านเจ้า
โอ้ยไปโดดได้สาวหลายแต่ว่าไปผู้เดียวคันสิไปกะ
แม่น
เออ พาเมียไปนำก็ได้คันสั้น
เอาไหม
ที่เราต้องหัวหน้าที่
มันจะได้ไปถ่ายคอนเทนต์อยู่โรงพยาบาลนะ
ฮะ เอาถูกซ่อมตลอดบ่นี่
อันนี้ อันนี้ใช่ไหม
อูมามิ
กูขักได้เลย
ค่ายกนี่
มา
ค่ายกนี่แสนกีบ
พีทีเฮามาติแหละ โอ้ยเขาสิว่าเฮาแบบน้อยหนาพีทีมาก็มา
เอาเด้อ
ผู้ละถ้วย
ผู้ละถ้วยบ่
กินปั้นว่าหนังจีนเนาะ
ค่ายกนี่
เฮ้ย
เฮ้ยอันนี้ญี่ปุ่น
โอ้ญี่ปุ่นนอน
โอ้ยเขาสิว่าชิกระ
ซิกะซิ
เอาเด้อเอา
โอ้ขักได้แบบแต่มันแบบห่อนท้องวาบลงเลยนะ ถ้าเราอยู่เรามันจะแบบกินมันจะแห้งกว่านี้
กินแห้งกว่านี้
แมน
แต่บาดคอคืออยู่นี่บ่
บาดคอคืออยู่นี่คือกัน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันเห็ดหนาวคือกินคนกินมาได้เลย
เพื่อหมู่บ้านของเราครับ
กินมาได้อีกวะนี่
คุณหัน เพื่อหมู่บ้านของเรา
เราสาบานกันไหมว่าเราจะดื่ม เรามาดื่มกัน
เอาสดโลดสดโลดอุ้ยห่อนท้องคักขนาดเว้ย ห่อนท้องคักขนาด
เขาบอกว่าใบนี้มันแก้ขมได้
รสเด็ด
บ่แม่น
รสเด็ดป่ะ
ไม่ใช่
สวดเบิ่งเลย
เรามาดื่มสาบานกันไหมว่าเราจะเป็นเพื่อนกัน
สาบานก็สาบานแต่ไม่สัญญานะ
คือกินบ่ได้แต่ว่ามือสั่นจังซี่เด้
น้ำ
เป็นหยัง
เป็นไร
ไปดังละคอยยิงคอยยิง
ซอมบี้โดนน้ำไม่ได้
มันเป็นยังไง
เราสั่งซอมบี้
เป็นไงแซ่บบ่
คักเอ๊ะเราไทยคักหลาย
อันนี้ไหม
แต่ผู้สาวไทยบ่ฮู้ว่าคักหรือบ่เพราะว่าบ่ทันลองคักบ่ตามที่ได้ลองคัก
เด็ดอยู่แล้ว
ฮะเด็ดบ่เด็ดบ่
เด็ดอยู่เดี๋ยวสิพาไปลองมา
มื้อแรงเด้อ
โอเค
หากว่ามื้อแดงเราบ่สบายไปบ่ได้
ไปได้
เอาไปได้วะ
สิไปเฮ็ดหยัง มันบ่แม่นเรื่องของผู้หญิง
พวกข่อยไปเวียกร่วมธุรกิจกันหน่อยเดียว
สิไปเวียก
ก็หนูมาคนเดียวหนูก็ต้องไปด้วยจะทิ้งหนูไว้ได้ยังไง
บ่เป็นหยังฝากไว้นำทีมงานเพิ่นก็ได้
เอออยู่กับทีมงานก็ได้เนาะ
ทีมงานเพิ่นบ่มีคนหน้าตาแต่ละคนน่ะ
เออขี้เลเบิดทุกคน
ไปใจบ่ได้
โอ้ไว้ใจได้ทุกคน
เออ
ถ่ายอยู่แต่ชั่วคราว
ไง ค้างคืนนี่มัน 3,000
เนี่ยนะอันไหนอันไหน 3,000
บ่ค้างคืน
อ๋อหมายถึงราคาของ
เฮ้อผู้สาว
โอ้ย
ດຽວຊິມາຊອຍເນາະ ດຽວໄປເຮັດແຈ່ວກ່ອນ.
ໄປ
ເອີ ໃຜຈະເຮັດແຈ່ວ?
ດຽວໃຫ້ເຈົ້າເຮັດແຈ່ວເດີ.
ຫື?
ເຈົ້າເຮັດແຈ່ວ.
ໃສລະຄົນເຮັດແຈ່ວ?
เฮ้ย กูต้องไปลากคอคุณโสภณามาทำแจ่วนะ เขาสัญญาว่าเขาจะทำแจ่วให้กินสูตรลาว
ใช่ เขาสัญญากับผมวันนั้น
ດຽວເຮັດແຈ່ວກ່ອນນະທ່ານຜູ້ຊົມ.
ເອົານ້ຳມາ.
ท่านผู้ชม คือตอนนี้ก็เดี๋ยวผมจะทำการซอยจุนะ ອັນນີ້ຄືຫຍັງວະນີ້?
ຜ້າຂີ້ລິ້ວ.
ຄືດຳແທ້ເນາະ ຄືອັນນະເວີຍ ຄືໜັງ.
ຕົ້ນເຂົາຊິວ່າຜ້າຂີ້ລິ້ວຕິ ຄັນມັນສະອາດເຂົາກໍວ່າຜ້າໃໝ່ຕົວະອາຈານ.
ໂອ້ ຂຽງ ຂຽງ ເຮີ້ຍ ເວັ້ນບໍ່ມີດນີ້ ເກງໃຈມີດແດ່.
ນີ້ ນີ້ຄັບ ຂຽງ.
ໂອ້
ຂຽງຢູ່ຂ້າງລ່າງ.
ອ້າວ ຫື ຊອຍກິນໄດ້ນີ້. ໂອ້ຍ ເປັນຫຍັງດອກ. เดี๋ยวผมจะทำการซอยก่อนนะท่านผู้ชม อุ้ย ตับ
ນ້ຳຈິ້ມສ່ຽງທາຍເດີ.
ເຈົ້າຮູ້ບໍ່ຕັບຫຍັງນີ້?
ຕັບ
ຕັບຄວາຍຕົວນີ້.
ຮະ?
ຕັບຄວາຍຕົວນີ້.
ຫາຍຕາຍແລ້ວ. ໂອ້ຍ ຊອຍບໍ່ເປັນເວີຍ. ອຸ້ຍ ເປັນຕາກິນຢູ່ບໍ່ວະ? ບໍ່ ຄົນຊອຍນີ້ເປັນຕາກິນຢູ່ບໍ່? ອຸ້ຍ
ມັນຄືເປັນຊັ້ນ?
ບໍ່ຮູ້ ເສຍຄຸນແລ້ວບໍ່ຈັກ. ເຂົາຊອຍໃຫຍ່ບໍ່ວະ? ດຽວເອົາ
ມີເຮຍລາວພົກມືຊອຍມານຳຄັບ. ເອົາ ເກັບ
ມືຊອຍບໍ່ນີ້? ເອົາ
ມືຊອຍ
ຊອຍເລັວໆເລີຍ.
ຄືເປັນ
ມັນຊອຍເກັ່ງແທ້ເດ້ບັກນີ້.
ໂອ້ ແມ່ນບໍ່?
ເຈົ້າບໍ່ເຈີມືອາຊີບນີ້ ໂອ້ ມືອາຊີບ.
ບອກໄປ
ສີສະເປໂພນ. ເອົາໄໝ? ຈະໄດ້ບັດນີ້ ເອົາຕັບໃສ່. ໂອ້ ເບິ່ງໄວ້ນະທ່ານຜູ້ຊົມ.
ເອົາແມ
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 ເອົາ ບໍ່ກິນບໍ່ເຈົ້າ?
ເອີ ຖ້ວຍໃດ ຖ້ວຍໃດ?
ເອີ
ຖ້ວຍໃດກໍເລືອກເອົາ ແຈ່ວຊຸ່ມ.
ເຂົາມີແຕ່ກ່ອງສຸ່ມ.
ຜ້າຂີ້ລິ້ວຫໍ່ຕັບ.
ອຸ້ຍ
ໂຊເລີຍ ຕຸ້ຍເຂົ້າໄປພີ່ນ້ອງ.
ບໍ່ກິນດອກ ເມືອກ່ອນ. <laughs> ເອົາແມ່ ເອົາແມ່
ເອົາແມ່
ເອົາແມ່ແຫຼະ.
ດຽວຜົມ ປົກກະຕິຜົມບໍ່ກິນຈຸເດ້.
ໂອ້ ກິນແຕ່
ກິນແຕ່ແນວອື່ນ.
ໂອ້
ນີ້ ນີ້
ດິບໆນະທ່ານຜູ້ຊົມ. ບໍ່ເປັນຫຍັງດອກ ຂະໜາດໝາກິນຂີ້ຍັງບໍ່ຕາຍນະ. ອີ່ຫຼີ ຂີ້
ໂອ້ຍ ເຈົ້າກໍເວົ້າຄືເນາະ.
ຂີ້ມັນຍັງເປື້ອນກວ່າຊີ້ນອີກ ມັນຍັງບໍ່ຕາຍ ມັນຍັງແລ່ນເສີຍ. ພຸ້ນນະ ຄັກບໍ່? ເອີຍ ລອງກ່ອນ.
ຖ່າຍບໍ່ເຮຍ? ຖ່າຍ ດຽວຄ່ອຍຖ່າຍຕົວຂອງເຮົາ.
ເອົາອັນນີ້ຊະ ຊີ້ນດິບ. ແມ່ທ້ອງນີ້ຄືຊິຕົບມືຖ້າເດ້ ມາແລ້ວ ບຸບເຟ ບຸບເຟ.
ເຫັນພາບເລີຍ.
ໂອ້ໂຫ ສຽງ
ບໍ່ເປັນຕາແຊບທໍ່ເມຍເຈົ້າດອກ.
ອີ່ຫຼີ ອີ່ຫຼີເດ້ນີ້.
ເຮົາຄ່ອຍແບ່ງກັນ.
ເອີ ໄດ້ຢູ່ ມື້ແລງເນາະ. ນັ້ນ ເຫັນບໍ່?
ບອກໄປເດ້
ຜົວເທີມີໃຈແລ້ວ.
ຜົວເທີມີໃຈ.
ຜົວເທີມີໃຈ ຜົວເທີມີໃຈແລ້ວ.
ເປັນໄງ?
ຫື? ບໍ່ແຊບ ເພາະເມຍເຈົ້າ.
ອີກແລ້ວເນາະ.
ເປັນຈັ່ງໃດ?
ເຈົ້າມີເມຍໄປ? ເຈົ້າມີເມຍໄປ?
ຫື?
ມີເມຍຍັງ?
ຕອນນີ້ໂສດຢູ່.
ບໍ່?
ເມຍບໍ່ທັນມີ ເມຍຍັງທຸກ.
ເມຍບໍ່ທັນມີ ເມຍທຸກ.
ເຂົ້າອ່ະ?
ສຸດຍອດ. ຄືເມຍຂ້ອຍແຫຼະ.
ເປັນຫຍັງ?
ກິນມາທຸກຕາຍ. ກິນບໍ່?
ຂ້ອຍຢາກປ້ອນ.
ນີ້ກໍເປັນໃຈ.
ອ້າວ ຊິເປັນຫຍັງເນາະ? ຄົນເຂົາຮັກກັນຊິເປັນຫຍັງ? ເອົາ ຢູ່ຈັງຫວັດໃດເກາະ? ຮະ? ຢູ່ໃສເຈົ້າ?
ສຸລິນຈ້ະ.
ສຸລິນ? ໂອ້ ບ້ານຢູ່ໃສແຫຼະ? ເອີ ສຸລິນເລີຍ. ມີແຟນແລ້ວບໍ່? ອັນນີ້ໂສດ.
ມີແລ້ວ.
ບໍ່ມັກບໍ່? ມັກຄົນລາວບໍ່? ມັກບໍ່ຄົນລາວ? ຄົນລາວ ຄົນໄທຈະມັກຄົນໃດກວ່າກັນ?
ມັກຄົນເວົ້າລາວ.
ຮະ? ເວົ້າ ຮະ?
ເວົ້າອີສານ.
ເວົ້າອີສານ. ແບບຂ້ອຍນີ້ສະເປັກຢູ່ບໍ່? ສະເປັກໄໝ? ຫຶ?
ເຮົາເຄີຍໄປເວົ້າກັນຫຼັງ
ເວົ້າກັນຫຼັງຫ້ອງບໍ່ໄດ້ບໍ່?
ໄອ້ງົວຕົວນີ້ຂ້ອຍແທງຈັ່ງຊີ້ ມື້ເວັນນະ ເນີ້ຍ ຂ້ອຍແທງຈັ່ງຊີ້.
ໂອ້ ແທງງົວ.
ແທງງົວຕົວນີ້ລະນີ້ ແທງຈັ່ງຊີ້ເລີຍນີ້.
ເອົາ ເອົາ
ດຽວ
ຄືເລີຍເດ້ນີ້. ອຸ້ຍ ແມ່ນເລີຍເດ້ນີ້ ແມ່ນເລີຍ ແມ່ນເລີຍ. ໂອ້ ຄັກ ເຫຼົ້າຂາວຕໍ່ນະທ່ານຜູ້ຊົມ.
ອ້າວ
ເຫຼົ້ານີ້ຫຍັງວະນີ້ວະ?
ຍັງກິນໂລດບໍ່ຕາຍດອກນະ. ມາແມ່ກິດ
ມາ ມາ.
ໂອ້ຍ ມາ ມາ ໂອ້ຍ ມາ ກິນນຳກັນຕິລະ. ມາ ມາ ຊອຍເລີຍ ລຸຍບາດນີ້ເຮົາ.
ເອົາມາຄັກແທ້ວະ ເອົາກິນແບບນີ້ເລີຍເນາະ.
ກິນຊີ້ແລ້ວ ບ້ານເຈົ້າກິນແບບໃດ?
ກິນແບບນີ້ຄືກັນແຫຼະ.
ກິນທັງດັງຢູ່ບໍ່?
ຄວາຍກໍກິນຢູ່ບໍ່ ບ້ານເຈົ້າຊີ້ນນີ້ ຄວາຍກິນບໍ່?
ພຸ້ນນະ.
ປົກກະຕິຂ້ອຍບໍ່ກິນດິບເດ້.
ໂອ້ ຫອຍເດ້ กินดิบบ่หอย หอยกินดิบบ่
ຄັນຊິລວກກ່ອນເຂົາກໍດ່າເອົາແລ້ວເວີຍ.
ໂອ້
ຕ້ອງລ້າງກ່ອນ.
เออ ล้าง ล้างให้มันสะอาด แล้วก็วาซาบิลงไป ຈ້ຳວາຊາບິ ຫອຍແຊບ. ວາຊາບິ ເອີ ວາຊາບິ.
ວາຊາບິ.
ໂອ້ ທີມງານເຈົ້າມີແຕ່ຄົນຊອຍເກັ່ງໆເນາະ.
ລອງໄໝ?
ຊອຍເກັ່ງຂະໜາດເວີຍ. ເມຍເຈົ້າກໍຊອຍເກັ່ງບໍ່? ບໍ່.
ເฮียตั้มหน้ามัน
ໂອ້ ໂອ້ ມີທີມຄອສຕູມອີກບໍ່ນີ້?
ບໍ່ຕ້ອງໃສ່ດອກແປ້ງ. <laughs> ເອົາສົດໆເລີຍເຮົາ. ເອົາແມ້ ເຈົ້າລໍຫຍັງ? ເປັນໃດທາງລາວ?
ທາງລາວບໍ່? ຂຸມເປັນບໍ່?
ບໍ່ ຜູ້ນຳບ້ານເຈົ້າຊົ່ວຄືບ້ານຂ້ອຍຢູ່ບໍ່?
เฮ้ย คุณอย่าพูดแบบนี้
ໄປ ອບຕ.
ໂອ້
ໂອ້ຍ ມີໂອກາດຂ້ອຍຊິໄປຫຼິ້ນບ້ານເຈົ້າເດ້.
ໂອ້ ໄປ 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 ດຽວພາເມຍໄປນຳ.
ໄດ້ ໄດ້.
ອີ່ຫຼີ ພໍຢູ່ນັ້ນ ໂອ້ຍ ມີແຕ່ຄົນຜູ້ງາມນະ ຢູ່ຄົນລາວ.
ພາເມຍໄປນຳກໍອົດຕົວະ.
ອົດແທ້. ຫຼືວ່າພາເມຍໄປກໍໄດ້ ແລ້ວກໍໃຫ້ເມຍຢູ່ກັບຂ້ອຍກ່ອນ. ແລ້ວກໍເຈົ້າໄປຫຼິ້ນ.
ເອີ ຄືວ່າ
ໄດ້ ໄດ້
ໄດ້ ໄດ້ ແບບນັ້ນ
ນະ.
ເອົາ ໃສ່ແກ້ວເຈົ້າພຸ້ນ ແກ້ວເຈົ້າ.
ແກ້ວ
ກິນເປັນຖ້ວຍ ອັນນີ້ກິນເປັນຖ້ວຍ.
ກິນຄືໜັງຈີນ.
ຊວນເລີຍເປັນຫຍັງແກ້ວນີ້?
ເອົານ້ຳມາກິນນະ. ໂອ້
ລອງຕັບກ່ອນຈັກບາດ. ນີ້
ນ້ຳແກ້ມນ້ຳ ເຄີຍເຫັນບໍ່ນີ້?
ຢ່າບອກເຂົາຕິລະ.
ເອົາບໍ່? ເອົາ ເອົາແມ່ ຊອຍອີກແມ່.
ຊອຍອີກ ເຮົາມືຊອຍ.
ກິນ ເອົາກິນ.
ໂອ້ຍ ມີຮອດຜົມຮອດໝອຍອີກເດ້ນີ້.
ຕອນແລກຜົມກໍບໍ່ກິນດິບເດ້ພີ່ນ້ອງ.
ໂອ້
ແຕ່ວ່າໄປເອົາມາກໍ ເອົ້າ
ເອົາໃສ່ເລີຍ
ສູ້ເຂົາ.
ພັນເລີຍບໍ່?
ພັນນະພໍ່ກູ.
ເອົ້າ ພໍ່ຊື່ພັນບໍ່ນີ້? ເອົາ ລຸງພໍ່ພັນບໍ່ນີ້? ເອົ້າ ເອົາ ພໍ່ເຈົ້າຊື່ພັນບໍ່?
ແມ່ນ.
ໄປຈັ່ງໃດດຽວນີ້? ພໍ່ໄປຈັ່ງໃດລະ? ຢູ່ດີມີແຮງ. ຮະ?
ຕາຍແລ້ວ.
ເອົ້າ ພໍ່ຄຸນຕາຍ ພໍ່ຕາຍບໍ່ນີ້? ໂອ້ ພໍ່ຂ້ອຍກໍຕາຍຄືກັນ.
ເອົ້າ ພໍ່ມຶງຕາຍ.
ເອີ ແມ່ເດຊະ?
ຍັງຢູ່.
ໂອ້ ຮະ ພໍ່ຕາຍແລ້ວ. ໂອ້ ເรียบร้อยนะ การกินซอยจุ๊ของผมกับเฮียตั้มหำตรง ต้องถ้าติดตามนะท่านผู้ชมว่าคนยูทูบเบอร์คนต่อไปว่าผมจะไปเจอใคร ถ้าอยากให้ผมไปเจอไผ ทุกคนสามารถคอมเมนต์ไว้เลยนะท่านผู้ชม คลิปนี้ก็จะจบไว้เพียงส่ำนี้ เจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย.